สำหรับยูเครนปรากฏว่าตอนนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนผ่านนะฮะจุดเปลี่ยนผ่านเพราะว่าก่อนที่ทรัมป์จะรับตำแหน่งวันที่ 20 มกราคมเนี่ย ยูเครนกับรัสเซียจะต้อง พยายามให้มีข้อได้เปรียบมากที่สุดเพราะว่าเผื่อขึ้นโต๊ะเจรจาจะได้ไม่เสียเปรียบมากนะฮะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของนิวเคลียร์เข้ามา เป็นสำนักข่าวต่างประเทศ VOA ของอเมริกา VOA นี่ก็เป็น สื่อที่ ได้รับการสนับสนุนส่วนหนึ่งจากรัฐบาลสหรัฐนะฮะเขารายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่า เจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐได้บอกกับ ABC ปฏิเสธ ว่าไม่ได้มีแนวคิดเรื่องการส่งอาวุธนิวเคลียร์ไปให้ยูเครนการปฏิเสธออกมาหลังจากสำนักข่าวต่างประเทศบางสำนักรายงานว่า ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงทำเนียบขาวหารือกันเรื่องส่งอาวุธนิวเคลียร์ให้ยูเครน เจค ซัลลิแวนบอกว่าไม่นะไม่ได้คุยกัน ว่าจะส่งอาวุธนิวเคลียร์ที่ยูเครนยอมทิ้งหลังสหภาพโซเวียตล่มสลายกลับคืนไปยังแผ่นดินยูเครน ซัลลิแวนบอกว่าสิ่งที่สหรัฐทำอยู่ขณะนี้คือเพิ่มขีดความสามารถด้านอาวุธทั่วไปให้กับยูเครน เพื่อให้ยูเครนป้องกันตัวเองได้ ไม่มีแนวคิดให้ยูเครนได้มีความสามารถด้านนิวเคลียร์ นะฮะ คนที่ออกมาเขียนเรื่องนี้คนแรกคือ New York Times เป็นสื่อดังสื่อใหญ่ของสหรัฐ New York Times ออกบทความ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาระบุว่า เจ้าหน้าที่หลายคนระบุว่าประธานาธิบดีไบเดนอาจจะอนุญาตให้ยูเครนครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เหมือนกับที่เคยถือครองในช่วงหลังสหภาพโซเวียตแตกก่อนที่ไบเดนจะลงจากตำแหน่ง เพราะมองว่าวิธีการนี้คือการป้องปรามรัสเซียได้ดีที่สุดแต่ว่าเจค ซัลลิแวนออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่จริงไม่ได้คุยกันแต่ว่าถ้าเกิดนิวยอร์กไทม์รายงานเนี่ยมันมีมูลหรือเปล่า นะ ปฏิเสธก็ปฏิเสธได้แต่ว่า ถ้ามันไม่มีมูลเนี่ยระดับนิวยอร์กไทม์จะรายงานหรอนะฮะ เอานิดนึงว่าไอ้นิวเคลียร์ของยูเครนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมยูเครนถึงแบบเคยมีแล้วถึงไม่มีนะฮะ ย้อนกลับไป 25 ธันวาคม 1991 สหภาพโซเวียตล่มสลายนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นประเทศแตกเป็น 15 ประเทศเนาะ ส่วนที่เรียกว่ายูเครนเนี่ย ปรากฏว่า มีคลังอาวุธนิวเคลียร์ อยู่จำนวนมากนะฮะ พอสหภาพโซเวียตแตกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นของยูเครน
С образованием Содружества независимых.
โดยในช่วงนั้นเนี่ยยูเครนมีหัวรบนิวเคลียร์เป็นอันดับ 3 ของโลกนะ 1,700 หัวรบ แต่ว่า ยูเครนยอมทิ้ง เพราะว่าสหรัฐสหราชอาณาจักรกับรัสเซียเนี่ยไปโน้มน้าวยูเครนผ่าน การทำข้อตกลงที่ชื่อว่าบันทึกความเข้าใจบูดาเปสต์ ทำกันที่ฮังการี นะ ก็คือที่กรุงบูดาเปสต์เมืองหลวงฮังการี 5 ธันวาคมปี 1994 หรือว่า 3 ปีหลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย ไปบอกยูเครนว่าเธออย่าครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เลยเพราะว่าเธอเนี่ย เพิ่งจะตั้งไข่ใหม่นะเป็นประเทศที่เพิ่งเกิดใหม่ แล้วสหภาพโซเวียตตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่เศรษฐกิจล่มสลายสังคมเปราะบางเนาะมันเลยแตกยูเครนก็ อยู่คือแบบไม่ได้อยู่ใน สถานะที่จะดูแล อาวุธทำลายล้างสูงนี้ได้เพราะมันต้องใช้ เงินใช้อะไรเยอะแยะมากมาย ยูเครนก็ยอม เพราะว่า สามชาตินี้บอกว่า ปลดเถอะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะรับรองรับประกันความมั่นคงให้ไม่มีใครรังแกถ้าใครรังแกเธอเราจะปกป้องนะฮะ ตอนนั้นจริงๆแล้วมีคนคัดค้านอยู่เหมือนกันนะ จอห์นเมียชัยเมอร์นะคนนี้ดังมากยังมีชีวิตอยู่นะแล้วชอบพูดเรื่อง geopolitics เป็นนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเขียนบทความคัดค้านนะบอกว่าการปลดอาวุธนิวเคลียร์ยูเครนเนี่ย จะนำไปสู่สงครามครั้งใหม่ในยุโรป เพราะว่ารัสเซียจะมาขู่ยูเครนได้ ตอนนั้นเมียชัยเมอร์เขียนบทความเชื่อว่าอาวุธนิวเคลียร์เป็นหลักประกันเดียว ที่จะรับรองว่าจะไม่มีสงครามใหญ่ระหว่างยูเครนและรัสเซียในอนาคต เป็นหลักการที่ชื่อว่าการป้องปรามหรือ deterrent คือมองออกนะฮะเพราะว่ายูเครนนี่ก็เป็นเส้นแดงของรัสเซีย รัสเซียไม่ยอมให้เข้านาโต้เด็ดขาด แต่ยูเครนยอมปลดแล้วตอนนี้ก็โดนรัสเซียบุกรัสเซียย้ำอีกครั้งเป็นหนึ่งในชาติที่ลงนามในข้อตกลงบูดาเปสต์นะว่าจะไม่รังแก แต่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทีนี้พอนิวยอร์กไทม์รายงานว่าสหรัฐพิจารณาจะเอานิวเคลียร์ที่ยึดมาจากยูเครนเนี่ยส่งคืนไปให้คือ 1,700 หัวเนี่ยเขาไม่ได้ทำลายนะมันทำลายไม่ได้ คือถ้าเกิดทำลายหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยก็ ขออภัยชอหอทั้งโลก สิ่งที่สหรัฐทำคือขนไปเก็บไว้ ใน คลังที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พอนิวยอร์กไทม์บอกว่าสหรัฐมีแนวคิดจะส่งกลับมาให้ยูเครนมันก็เลยกลายเป็นเรื่องนะ พอมีข่าวแบบนี้ปั๊บ เครมลินออกมาเลยนะคะ เดมิทรี เพสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียบอกว่าการพูดเรื่องติดอาวุธนิวเคลียร์ให้ยูเครนใหม่เนี่ยเป็นข้อเสนอที่ไร้ความรับผิดชอบ คนที่พูดไม่มีความรู้หรือความเข้าใจ และไม่สำนึกถึงสิ่งที่เผยแพร่ออกมาด้วยก็คือด่านิวยอร์กไทม์นั่นแหละ อีกคนที่ออกมาคือดิมิทรี เมดเวเดฟนะคะเป็นอดีตประธานาธิบดีรัสเซียแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูติน ตอนนี้อยู่ในสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซีย บอกว่าถ้าเกิดชาติตะวันตกเอา นิวเคลียร์ให้ยูเครนเนี่ย รัสเซียจะถือว่าการกระทำดังกล่าว การถ่ายโอนอาวุธนิวเคลียร์มายูเครนเนี่ยเป็นการโจมตีรัสเซียและ จะเป็นเหตุให้รัสเซียใช้นิวเคลียร์ตอบโต้กลับ ก็เลยนำไปสู่การไปถาม ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบขาวเจค ซัลลิแวนว่าที่นิวยอร์กไทม์รายงานมันจริงหรือเปล่าแล้วซัลลิแวนบอกว่าไม่จริงไม่ได้คุยกันนะแต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริง ทีนี้ไปถามยูเครนว่า รู้หรือเปล่าว่าเขาคุยเรื่องนี้ ยูเครนบอกว่า
Дорогі українці, українки,
ไม่รู้ว่าเขาคุยกันหรือเปล่าแต่ถามยูเครนว่าจะเอาไหมยูเครนบอกไม่เอา
ще російського удару. Понад 90 ракет.
ยูเครนบอกว่าไม่เคยมีความคิด
Ціль
ที่จะหวนกลับไปสู่การเป็นรัฐที่ครอบครองนิวเคลียร์แม้ว่ายูเครนจะมีความสามารถในการทำเช่นนั้น
звичайно, але, на жаль, були і
เหตุผลข้อแรกคือมันเป็นการขัดรัฐธรรมนูญ
з касетними,
รัฐธรรมนูญของยูเครนและคำประกาศเอกราชซึ่งเป็นรากฐานของการตั้งรัฐระบุไว้ชัดเจนว่า ยูเครนจะไม่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์โดยเด็ดขาด
значно ускладнила роботу
อีกเหตุผลคือยูเครนเนี่ยเขาลงนามในสนธิสัญญาการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์หรือว่า NPT นะฮะ
попри всі ризики
ก็เป็นสนธิสัญญาข้อ ตกลงที่โลกทำไว้หลังสงครามโลกครั้งที่2เพื่อจำกัด
відключень.
ในช่วงสงครามเย็นนะช่วงสงครามเย็นแบบเดือดๆแล้วก็เริ่มสงบหลังวิกฤตการคิวบา เพื่อที่จะลดการเผชิญหน้าด้านนิวเคลียร์วลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนระบุว่า ยูเครนไม่อยากได้นิวเคลียร์สิ่งที่ยูเครนอยากได้คือ
Дорогі українці, коротко про
ความคุ้มครอง
ще тривають
ด้านความมั่นคง
роботи після
จากชาติที่มีนิวเคลียร์ เหมือนที่เคยให้สัญญาฉันไว้ที่บูดาเปสต์เมื่อปี
оновлення
1994 พวกเธอลืมหมดแล้วใช่ไหมนะฮะ
звичайно багато було
และ
робота нашої РЕБ,
จะทำเช่นนั้นได้นะหนึ่งในหลักประกันความมั่นคงคือยูเครนต้องได้เป็นสมาชิกนาโต
на жаль, з касетними.
แล้วก็ระบุว่าการเป็นสมาชิกนาโตเนี่ยไม่
Це особливо
ได้เข้าเป็นเพื่อที่จะเอาไปขู่คุกคามใคร แต่เอาไว้เพื่อ ไม่ให้คนมาทำร้าย หรือโจมตีเรานะ